ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่ความหรูหราและนวัตกรรมมาบรรจบกัน ทุกการขับขี่คือเรื่องราวของพลัง ประสิทธิภาพและความสง่างามวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับรถ SUV หรูรุ่นใหม่แห่งอนาคตที่หลายคนรอคอย 2026 Audi G7 รถรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ Audi ที่ยกระดับดีไซน์และเทคโนโลยีให้เหนือกว่าที่เคยเป็นมา ผสมผสานความงามแห่งศิลปะเข้ากับวิศวกรรมสุดล้ำ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นไปจนถึงภายในที่อัจฉริยะ G7 คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบในยุคใหม่ของรถยนต์หรู Audi G7 ปี 2026 ถูกออกแบบให้สะท้อนถึงความทันสมัยและความทรงพลัง เส้นสายภายนอกดูโฉบเฉี่ยวลู่ลมและเต็มไปด้วยพลังตัวรถด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ single frame ดีไซน์ใหม่ที่กลมกลืนกับไฟหน้า LED Matrix คมกริบให้ภาพลักษณ์หรูหราและทรงพลังกันชนล่างถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อเพิ่มการระบายอากาศและเสถียรภาพของแอโรไดนามิก มุมมองด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายที่ลื่นไหลและสัดส่วนตัวถังที่สปอร์ต ซุ้มล้อขนาดใหญ่โอบล้ออัลลอยสีดำส้มสุดพิเศษ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แบบพาดยาวทั่วฝาท้ายสะท้อนเอกลักษณ์ใหม่ของ Audi และมี diffuser คู่ที่เพิ่มทั้งสมรรถนะและความดุดัน ขุมพลังของ Audi G7 ปี 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ให้ทั้งประสิทธิภาพและความประหยัดพลังงาน รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบไฮบริดเครื่องยนต์ V6 Turbo และรุ่นไฟฟ้าล้วนไฮบริดให้พลังสูงสุดถึง 520 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.3 วินาที ส่วนรุ่นไฟฟ้าให้ระยะทางสูงสุดกว่า 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Audi ระบบชาร์จเร็วสามารถชาร์จได้ถึง 80% ภายในเวลาเพียง 20 นาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อัจฉริยะควาโทรสามารถปรับแรงบิดได้อย่างแม่นยำเพื่อให้ยึดเกาะถนนอย่างสมบูรณ์แบบทุกสภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Audi G7 คือการผสมผสานระหว่างงานฝีมือและเทคโนโลยีล้ำอนาคต เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมการเย็บตะเข็บสีตัดกัน ระบบไฟ Ambient Lighting ที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ และระบบกรองอากาศขั้นสูงที่มอบความสบายสูงสุดให้ผู้โดยสาร หลังคากระจกพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร ขณะที่ระบบหน้าปัดดิจิทัล Virtual Cockpit แสดงผลข้อมูลคมชัดด้วยความละเอียดสูง หน้าจอ OLED แบบโค้งบริเวณกลางคอนโซลรองรับคำสั่งเสียงด้วย AI และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น ระบบผู้ช่วยส่วนตัว Audi Smart Companion จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับเช่นการตั้งค่าอุณหภูมิเพลงที่ชอบหรือเส้นทางที่ใช้บ่อยเพื่อปรับการทำงานให้อัตโนมัติ ด้านความปลอดภัย Audi G7 ยังคงเป็นผู้นำด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง กล้องเซ็นเซอร์และเรดาร์รอบคันทำงานร่วมกันเพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ ระบบหลีกเลี่ยงการชนแบบคาดการณ์ล่วงหน้าทำงานได้เร็วกว่ามนุษย์ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดแบบ 360 องศาทำให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดฉุกเฉินด้านสุขภาพที่สามารถตรวจจับอาการเหนื่อยล้าหรือเหตุฉุกเฉินของผู้ขับ และสามารถหยุดรถพร้อมแจ้งขอความช่วยเหลือโดยอัตโนมัติ ในด้านความบันเทิง Audi G7 มาพร้อมระบบเสียง Bang & Olufsen 4D ที่ให้เสียงรอบทิศทางสมจริงหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังสามารถสตรีมคอนเทนต์ได้อิสระ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เก็บเสียงได้เกือบสมบูรณ์แบบทำให้การฟังเพลงหรือเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบ ระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต USB-C หลายจุดเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สมรรถนะการขับขี่ของ G7 ยอดเยี่ยมด้วยระบบช่วงล่างแบบถุงลมอัจฉริยะที่สามารถปรับระดับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ พวงมาลัยตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ระบบควบคุมการทรงตัว Dynamic Handling Control เพิ่มความมั่นใจในทุกโค้งผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับได้ทั้ง Comfort Sport Eco และ Custom เพื่อปรับประสบการณ์ให้ตรงกับสไตล์การขับขี่ของตนเอง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล G7 มอบความมั่นใจและความนุ่มนวลเหนือระดับ ออดี้ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน วัสดุภายในหลายส่วนทำจากวัสดุรีไซเคิลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นไฟฟ้าใช้กระบวนการผลิตแบบคาร์บอนเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของออดี้ที่จะบรรลุการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2030 Audi G7 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์หรูเท่านั้น แต่คือสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีและอารมณ์ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อคนที่ชื่นชอบพลัง ความสงบและนวัตกรรมในเวลาเดียวกันการผสมผสานของสมรรถนะความหรูหราและความฉลาดทางเทคโนโลยีทำให้ G7 เป็นหนึ่งใน SUV ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก หากคุณคือคนที่เชื่อว่าการขับรถควรเป็นมากกว่าการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง Audi G7